พี่น้อง เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ของแซ่บมาฝากมาต้อนพี่น้องอีกแล้วครับผม ได้น่องไก่ตุ๋นพี่น้องเอ้ย มาแบบแซ่บๆ เลยเด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดครับ กินแกล้มบักพริก แล้วก็บักเขือ บักเขือกรอบ บักเขือม่วงน้อย โอ้ย มามามาครับผม ได้มากิโลหนึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งทีละน้ำ โอ้ มามามา แซ่บๆ มาแม็ก เฮ้ย น่องไก่เบิ่ง บ่าวแม็กสิเอาให้เบิ่ง เมนูตุ๋น โอ้นะ โอ้ ถ่ายรูปกันพี่น้อง มาครับ มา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  โอ้ย ตุ๋นเปื่อยๆ เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ เป็นเมนูมักบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง โอ้ย สดแจ่วเบิ่งหน่อยนะ โอ้ ตุ๋นแบบเปื่อยๆ เลยพี่น้อง ใส่หม้อหุงข้าวเด้อครับผม ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ คักขนาดครับ เบิ่งแหน่ เอ้า เปื่อยบ่เปื่อยพี่น้อง เอาละครับ แซ่บบ่ยังครับ มื้อนี้ได้น่องล้วนครับผม มื้อนั้นเอาปีกไก่เฮ็ดพี่น้อง โอ้ แซ่บ มื้อนี้ได้ลองน่องครับผม คักคือกัน คนละแบบพี่น้อง สำคัญน้ำจิ้มตำเองกับมือพี่น้อง แซ่บ เบิ่งน่องนี่ดินะ โอ้ น่องอวบๆ เลยพี่น้อง คักๆ เลยครับ บ่แม็กมักขนาดเด้อ บักเขือพี่น้อง บักเขือม่วงครับผม อ่อนกำลังพอดีเลย อันนี้แกงนะ เริ่มแก่แล้วพี่น้อง เพราะว่าเก็บมาหลายมื้อแล้ว เก็บมาหลายมื้อ อ่อนก็มี ครับ ได้การครับ แซ่บขนาดนั้น คักครับ มึงเลยนะผม คักๆ เลยพี่น้องเอ้ย กระดูกน้อยก็มี ระวังเด้อพี่น้องนะ ตัวกินอะ มันจะมีกระดูกน้อยๆ นะ ตอนนี้ <coughs> ประเทศเกาหลีก็ โอ้ อากาศร้อนขนาดพี่น้อง 30 กว่าองศาพี่น้อง โอ้โห เอาขนาดเลย ฮ้อนเอานะครับ สิฝนก็บ่ฝน สิหยังบ่หยัง ลมฮ้อน โอ้ คักครับ ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับผม <coughs> เอาพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจของแม็กด้วยนะครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นเงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ